ไอจีแตกไบร์ท พิชญทัฬห์หันแต่งตัวแซบเล่นเอาโตศักดิ์สิทธิ์แอบหัวร้อนคุกเข่าขอแต่งกันไปแล้วหลังดูใจกันมา 9 ปีสำหรับคู่ของโตศักดิ์สิทธิ์และไบร์ท พิชญทัฬห์เอาบรรดาแฟนคลับลุ้นหนักมากที่วิวาห์ของทั้งคู่รวมถึงเบบี้ตัวน้อยล่าสุดผู้ประกาศข่าวคนสวยก็สร้างเสียงฮือฮาโพสต์ภาพตนเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวแบบแอบแซบเบาๆด้วยเสื้อกล้ามสีดำโชว์ผิวสวยๆชนิดนานๆทีแถมแคปชั่นนั้นยังไม่ธรรมดาซะด้วยเจ้าตัวบอกว่าถ้าใจเราฟินโดนหวยกินก็ไม่เป็นไรเนอะเนอะงานนี้ถึงแม้แฟนๆจะฮือฮากับลุคนี้ของสาวไบร์ทแต่หวานใจอย่างหนุ่มโตอาจก็ไม่ฟินด้วยโผล่หย่อนคอมเมนต์แอบห่วงเบาๆชุดนะเดี๋ยวนี้ติดอีโมจิหน้าเพลียๆและลูกไฟอีกหนึ่งกลุ่มไม่ต้องบอกก็รู้ไม้เรียวในมือพ่อสั่นระรัวไปหมดแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทีมงานของเรานำมาฝากให้รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ